ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสักครู่นี้มีความขัดข้องทางเทคนิคนะครับ มันก็ไปหายไป ตอนนี้ดีแล้วครับตอนนี้ใช้ได้ดีแล้ว ท่านโปรดทราบว่าผมพูดไปจากที่บ้านนะครับคือไม่ได้พูดที่สถานี เพราะนั้นก็บางทีเสียงหายไปก็บางทีก็อาจจะ ยังไม่ทราบกัน ผมพูดถึงเรื่องท่านเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์นะครับนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่ชาวอเมริกัน ที่ว่าไม่ชอบให้ใครถามว่าท่านกำลังเขียนเรื่องอะไรอยู่ ท่านว่าถ้าเผื่อมีใครถามและท่านพูดเรื่องนี้แล้วทำให้ท่านผิดพลาด ท่านจะบอกได้ก็ต่อเมื่องานสำเร็จแล้วพร้อมที่จะส่งโรงพิมพ์ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่ามีนักเขียนหลายคนนะครับที่เป็นเหมือนท่านเฮมิงเวย์ คือว่าไม่อยากให้ใครถามว่ากำลังเขียนเรื่องอะไรอยู่ เพราะว่าถ้า พูดไปแล้วก็รู้สึกว่าได้สูญเสียอะไรไปบางอย่าง ก็พอเรื่องเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วจึงจะค่อย เล่าให้ฟังหรือพูดหรือพร้อมที่จะส่งเข้าโรงพิมพ์อะไรทำนองนี้นะฮะ มีคำสันสกฤตอยู่คำหนึ่งนะครับคือมันตระคุปติ การคุ้มครอง รักษามนตามตัวแปลว่าการคุ้มครองรักษามน หมายถึงว่าเมื่อท่านจะทำสิ่งใดนะครับก็ให้ทำสิ่งนั้นอย่างจริงจังขมักเขม้น แต่อย่าพูดกับใครในเรื่องนั้นให้ท่านทำอย่างเงียบๆอย่างสงบ อย่าพูดกับใครซึ่งไม่ใช่ผู้ช่วยเหลือหรือท่านผู้ร่วมงานกับท่าน หรือผู้ที่ร่วมงานกับท่านถ้าท่านพูดท่านจะสูญเสียพลังงานไป เป็นบางส่วน ยิ่งพูดน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับการคุยโม้โอ้อวดล่วงหน้าไม่ดีสำหรับงานของท่านเลย สุภาษิตทางพระพุทธศาสนาก็มีนะครับที่ว่า อัปปัตโตโนจะอุลเป แปลว่าเมื่อยังไม่ประสบความสำเร็จเมื่อยังไม่รู้ถึง เมื่อยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายหรือยังไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่พึงพูดอวด ไม่พึงพูดล่วงหน้าไปก่อน ในทางธรรมการปฏิบัติธรรม ท่านจึงไม่ให้อวดคุณวิเศษแม้จะบรรลุแล้วก็ตาม ไม่ต้องกล่าวถึงกำลังที่กำลังปฏิบัติอยู่ การกระทำและผลสำเร็จของเราจะพูดแทนตัวเราได้ดีกว่า และก็ดังกว่าการพูดของเราเอง อันนี้มีสุภาษิตอังกฤษอยู่คำหนึ่งนะครับที่ว่า action and success speak louder than words แปลว่าการกระทำและความสำเร็จของเรานั้นจะพูดได้ดังกว่าที่เราพูดเอง หรือมิฉะนั้นเราก็ ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานั่นแหละพูดออกมาเสียเอง เหลือเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับผมจะต่อไปอีกนิดเดียวฮะ คราวหนึ่งมีท่านผู้หนึ่งไปหาท่านมหาตมะคันธีแล้วก็เรียนถามท่านว่า ในขณะที่ท่านอยู่ในปัจฉิมวัยอย่างปัจจุบันนี้อะไรคือคำพูดสุดท้ายของท่านต่อชาวโลก ท่านมหาตมะคันธีตอบทันทีว่าชีวิตของข้าพเจ้าคือ ชีวิตของข้าพเจ้าคือคำพูดของข้าพเจ้า ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหมดนั่นแหละคือคำพูดของข้าพเจ้า เป็นคำตอบที่เฉียบคมดีจริงๆครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราถือเอาการกระทำและความเป็นอยู่ ของเรานั่นแหละเป็นคำพูดของเรา อย่าพูดอะไรล่วงหน้าในสิ่งที่เรา ทำไม่ได้หรือแม้แต่ยังไม่ได้ทำก็ตาม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมคิดว่าเวลาของผม หมดเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ยังมีข้อความอยู่บ้างอีกถ้าเผื่ออย่างไรจะต่อคราวหน้านิดหน่อย แล้ว